สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ โชคลาภวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ติดตาม อย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยจะเป็นพระคุณอย่างสูง และคลิปนี้ครับสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ขาวละออ เลือกคุณภาพเลือกขาวละออ ประสะภัยยะตำรับยาสมุนไพรนะครับในบัญชียาหลักแห่งชาติ เป็นตำรับที่มีความปลอดภัย และมีงานวิจัยรองรับ แก้ปวดประจำเดือน ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ มาน้อยกว่าปกติ ขับน้ำคาวปลาในหญิงหลังคลอดบุตรนะครับ มีประสิทธิภาพเทียบเคียงยาแผนปัจจุบันสามารถใช้ทดแทนกันได้ ท่านที่ต้องรับประทานยาแก้ปวดอยู่บ่อยๆนะครับ ลองเปลี่ยนมาใช้สมุนไพร เป็นยาสมุนไพรฤทธิ์ร้อนนะครับ ช่วยขับก็เรียกว่า ให้เลือดลมไหลเวียนสะดวกนะครับ แล้วก็ลดผลข้างเคียงจากยาแผนปัจจุบันนะครับ เช่นอาการท้องอืดคลื่นไส้วิงเวียนศีรษะต่างๆนานานะครับ เป็นยาสมุนไพรก็ผลข้างเคียงมีน้อยครับผม หาซื้อกันได้ครับ ขาวละออช็อป ขาวละออลาซามอช้อปปี้ เจดีเซ็นทรัล ขาวละออแอดไลน์ ขาวละออเภสัชเฟซบุ๊ก และขาวละออ ดอทคอม เว็บไซต์อย่างเป็นทางการ อ่ะ ชาวลัคนาราศีตุลนะ ในวันนี้ สิบหก ตุลาคมนะ วันอาทิตย์ บริวารอายุเดชศรี ดาวสี ดาวพุธ ดาวพุธเป็นเกษตร และที่สำคัญเนี่ย ดาวโชคลาภประจำวันเนี่ย คือดาวพระจันทร์ พระจันทร์อยู่ภพที่เก้า ก็ถือว่าดีนะ ถือว่าอยู่ในมุมที่ดีนะ ตรีโกณกับลัคนาเห็นไหม ธาตุลมด้วยกัน แล้วพระจันทร์ก็อยู่ในเรือนพุธ พุธเป็นเกษตร และมหาอุดนี่ถือว่าใช้ได้อยู่ภพวินาศไม่เป็นไร ถือว่าภพวินาศนั้นไซ เป็นเกษตรก็มีความมั่นคง ไอ้ความเสียหายนั้นก็ไม่กล้ำกลายเราได้นะครับ ถือว่าตำแหน่งนี้ดี ก็ดาวพุธเป็นดาวสีของวัน ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ เพราะว่า หนึ่งตุลาที่ผ่านมาเป็นไง วันเสาร์ใช่ไหม บริวารอายุเดชสีดาวศุกร์มา อ่า หกเก้า ใช่ไหม นี่ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเลยนะครับ ฉะนั้นวันที่ สิบหก ตุลาวันอาทิตย์ เนี่ย วันอาทิตย์ วันพุธ วันศุกร์เนี่ยมาอยู่ด้วยกันหมดเลย แบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับ แล้วก็เล็งดาวพฤหัสด้วย พฤหัสก็ยังเด่นอยู่ แหม ห้าศูนย์ เป็นไง เนี่ย เวลาเราคำนวณนะ สิบหก ตุลา มันก็ไปโผล่วันที่หนึ่งตุลา เห็นไหม คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่าจะให้ไปนะห้าศูนย์สามกับสองศูนย์สามนะเผอิญมาแค่ห้ากับศูนย์ สามไม่มาสามตอนแรกอยู่ตรงนี้แล้วพอวันที่สี่เอ่อวันที่สามตุลาก็ขยับหนีมาเห็นไหมก็เลย ตรงจุดนี้นะอ่ะ ก็ไม่เป็นไรทีนี้เราดูเผื่อไปสินะหนึ่งพฤศจิกายนนะเผื่อจะมารอบนี้ก่อนเผยโฉมก่อน วันอังคารครับหนึ่งพฤศจิกายนบริวารอายุเดชสีดาวพฤหัสนะเห็นไหมงั้นพฤหัสยังดูดีอยู่ครับนะพฤหัสยังดูสวยงามอยู่สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับถือว่าเป็นตำแหน่งดีอ่ะทีนี้ เรามาสู้ดูซิว่าดาวไหนดีต่อดวงชะตาบ้าง ชัดเจนนะว่า ตรงจุดนี้สวย นะดาวจันทร์อังคารนะครับเพราะว่าดูโชคลาภประจำวันเนี่ยเราก็ต้องดูที่พระจันทร์นะดูที่พระจันทร์พระจันทร์เนี่ยนะเสวย เทวีฤกษ์ครับนะฤกษ์แห่งความสวยงามฤกษ์แห่งความโอ่อ่าถือว่าใช้ได้นะครับ พระจันทร์เสวยเทวีฤกษ์แล้วก็อยู่ร่วมกับอังคาร เนี่ยอยู่ร่วมกับอังคารตรีโกณธาตุกับลัคนาราศีท่าน แล้วมีดาวพระเกตเป็นไงโยกหน้าดวงชะตาดาวพระเกตก็ไปเล็งด้วยนี่ไปเล็งด้วยนะถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว ไปเล็งกับจันทร์อังคารเนี่ยเนี่ยสามสองเก้าดูดีไหม นะสามสองเก้าดูดีไหมใช้ได้เลยนะแล้วก็ อาทิตย์พุธศุกร์เนี่ยเขาเล็งพฤหัสเนี่ยชุดนี้ก็ยังดูสวยงามอยู่นะ เนี่ยชุดนี้ก็ยังดูสวยงามอยู่ ห้าหนึ่งห้าสี่ห้าหก ชุดเนี้ยนะเขาทำมุมจัตุสไดเกณฑ์แก่กันนะครับจัตุสไดเกณฑ์ก็คือเนี่ยนับราศีกันเป็นหนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่เนี่ย ราศีกันเป็นปลายธาตุดินอ่านับไปสี่ราศีก็จะเป็นปลายธาตุไฟชั้นที่สามอ่านับไปอีกสี่ราศีก็จะเป็นปลายธาตุน้ำนะ นับไปอีกสี่ราศีก็จะเป็นปลายธาตุลมดินน้ำลมไฟธาตุสมบูรณ์ครบถ้วนนะครับแล้วถามว่าเอ๊ะมันอยู่ภพวินาศนี่อยู่ภพอรินี่มันเกี่ยวไหม เกี่ยวครับ ที่เกี่ยวเพราะอะไรเพราะดาวศุกร์ดาวประจำตัวของท่าน ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยดาวศุกร์คือดาวประจำตัวไปอยู่ด้วยฉะนั้นดวงชะตาเราก็ได้จตุสไดเกณฑ์เหมือนกันถึงแม้ว่าลัคนาจะไม่อยู่แต่ว่าดาวประจำตัวคือตนุลักษ์ไปอยู่นะครับแล้วก็พระจันทร์ พระจันทร์เนี่ย เปรียบเสมือนลัคนาอีกตัวหนึ่งของเราเลยนะพระจันทร์เนี่ยก็คือลัคนาคือตัวตนพระจันทร์เนี่ยคือความคิดจิตใจนะพระจันทร์ก็เข้าไปอยู่ร่วมด้วยนะในตำราโบราณเนี่ยดาวจะส่งผลดีผลร้ายเนี่ยมันต้องกระทบกับลัคนาและจันทร์อ่ กระทบจันทร์ด้วยนี่ทั้งลัคทั้งจันทร์เลยทั้งตนุลัคทั้งจันทร์เนี่ยก็ถือว่าสวยงาม นะครับเนี่ยอยู่ในเกณฑ์จตุสดายนั้นชุดนี้สามารถ จัดสรรดูดีได้หมดเลยสาม สอง เก้า นะสาม สอง เก้าแล้วก็ เดี๋ยวผมจะลบที่ไม่เกี่ยวก่อนนะ อ่าตรงนี้มันผ่านไปแล้ว สาม สอง เก้า แล้วก็สาม สอง แปดครับ เพราะอะไรแปดเนี่ยเล็งลัคนาท่านอยู่นะแล้วก็คือราหูเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะและราหูมันเป็นดาวปุตตะปุตตะก็คือดาวแห่งการเสี่ยงโชคการลงทุน นะเล็งลัคนาท่านและมีตำแหน่งดีแล้วก็อยู่ในบ้านอังคารอังคารมาอยู่กับจันทร์เห็นไหมฉะนั้น สาม สอง แปด สาม สอง เก้าและ ดาวเกตอยู่ธาตุไฟราหูอยู่ธาตุไฟถึงกันด้วยนะพอถึงกันแล้วก็เกิดอะไรชุดนี้ดูสวยครับแปดกับเก้านะ แปดกับเก้านี่นะ นี่แปด เก้านะครับ แปด เก้า สอง สามชุดหนึ่งก็คือพูดง่ายว่าท่านจะชอบแปด เก้า นะแปด สอง สาม เก้า สอง สามนะแปด สาม แปด สอง เก้า สอง เก้า สามอันนี้สวย นะอันนี้สวยอันนี้เด่นเลยสำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับเด่นกว่าชุดนี้ นะเด่นกว่าชุด พฤหัส อาทิตย์เนี่ยห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าสี่แต่แนะนำว่า ยิงไปสองขานะยิงไปสองขาถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีเพราะว่าพุธก็ถือว่าได้เปรียบอยู่เพราะเป็นดาวสีของวันนะครับพฤหัสก็จะเป็นดาวสีของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาซึ่งไม่แน่อาจจะมาก่อน ราหูก็ถือว่าสวยครับเป็นมนตรีครับ อ่าเป็นมนตรีทางทักษะของวันอาทิตย์ที่สิบหกตุลางั้นก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดูดีและที่สำคัญครับที่บอกว่าราหูสวยเพราะว่า เวลาประสงค์ เนี่ยเวลาประสงค์ก็คือ สิบหกนาฬิกาหรือสี่โมงเย็นในวันที่สิบหกตุลาเนี่ย เนี่ยเวลาลัคนาอยู่ที่ราศีกุมนะ อยู่ที่กุมได้ยังไงก็นี่ เช้าที่ราศีกันเนี่ยพระอาทิตย์อยู่ราศีไหนแสดงว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่ราศีนั้นหกโมงเช้าที่ราศีนั้นนะครับ หกโมงเช้าที่ราศีนั้นทีนี้ก็เลื่อนขึ้นไปดินะเช้าสายบ่ายเย็นเนี่ยเย็นก็มาตกที่ราศีกุม นะสี่โมงเย็นหรือสิบหกนาฬิกาแล้วก็อยู่ในณวางลูกที่เจ็ดเพชฌฆาตฤกษ์นี่เพชฌฆาตฤกษ์แปลว่าอะไรแปลว่าชัดเจนเด็ดขาด นะก็มาแน่นะในในความหมายหนึ่งก็แปลว่าเฮ้ย เพชฌฆาตฤกษ์เนี่ยมันอยู่ในเรือนราหูครับพออยู่ในเรือนราหูนี่ก็ถือว่าสวยงาม นะครับอยู่ในเรือนราหูก็ถือว่าสวยงาม อยู่ในนวางของ
อยู่ในนวางของดาวอังคารเห็นไหมเห็นไหมก็อยู่ในฟังก์ชันนี้นี่และที่สำคัญเนี่ยอยู่ตรงนี้ลัคนาท่านก็ธาตุลมพระจันทร์กับพระอังคารก็อยู่ธาตุลมเนี่ยราศีกุมเวลาผสมก็เป็นราศีธาตุลมเนี่ยก็ถือว่าสวยงามนะครับก็ สรุปเชียร์นะครับ แปดเก้าผมว่าสวยนะครับแปดเก้านะครับแล้วก็แปดสองสาม เก้าสองสามนะครับแล้วก็เผื่อชุดนี้ไปด้วยนะติดติดปลายนวมไปห้าหนึ่งสี่ ห้าหนึ่งหก สี่หนึ่งหกเนี่ยพวกนี้ชุดนี้อย่าลืมถือว่าสวยได้เช่นกันนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีและชาวลัคนาราศีตุลนะก็ถือว่าช่วงนี้ยังถือว่าโอเคนะสิบหกตุลาแต่หลังจากวันที่ยี่หลังจากวันที่สิบแปดตุลาถึงวันที่ยี่สิบห้าตุลาเนี่ยผมเตือน น่าจะเตือนไปแล้วนะในคลิปของครึ่งเดือนหลังอะระวังสักนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวพอพระอาทิตย์โคจรมาวันที่สิบแปดตุลาและพระจันทร์ก็โคจรเข้าวันที่ยี่สิบห้าตุลายี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ดเนี่ย จะเป็นช่วงจังหวะที่มันเกิดสุริยคราสนะครับสุริยคราส ก็ อยู่เขาเรียกว่าปฏิบัติตัวปฏิบัติตนไปตามปกติก็จะเป็นการดีนะครับเพราะว่า ตุลกับเมษเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเจ้าภาพหลักในการเจอสุริยคราสนะเพราะว่ามันคลาดในผ่านราศีของเราไปนะครับก็ ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งกลัวอย่าเพิ่งตกใจนะครับอย่าเพิ่งไปอะไรนะครับก็ทำไปเรียกว่ามีสติรอบคอบทำอะไรคิดอ่านให้รู้โตนะให้รู้ตนนะจะคิดจะอ่านจะเดินจะนอนจะนั่งจะไปอะไรเงี้ยพยายามมีสติอยู่กับตัวอย่าทำอะไรที่มันเผลอไผล โทษของราหูนั้นไซในการที่จะมาเจอกับดวงชะตาเรา ลักษณะการให้โทษจะทำให้ตกใจ จะทำให้เสียสติคำว่าเสียสติไม่ได้หมายความว่าบ้านะแต่หมายถึงว่าทำให้เราแบบ ไม่รอบคอบทำอะไรไม่ไม่ยั้งคิดอะไรแบบนี้นะฉะนั้น ต้องมีสติมีสมาธิอยู่ตลอดเวลาทำอะไรต้องมีเหตุผลไว้นะครับจะไม่ไม่เกิดความผิดพลาดอันนี้เราเตือนกันในเรื่องของหลัก นิสัยดาวนะเราจะไม่ต้องแบบโอ้ยทำพิธีเลยจัดอย่างนั้นอย่างนี้อ่า ไม่มีนะครับช่องนี้จะแนะนำในเรื่องของการกระทำด้วยตัวเองเท่านั้นนะครับก็คือลักษณะของการมีสติอยู่กับตัวทำอะไรก็ขอให้ รู้ตัวรู้ตนนะจะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยมันแป๊บเดียวมันสามวันนะครับสำหรับเกิดสุริยคราสแล้วมันก็เกิดในเวลาที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไม่ส่งผล เยอะเท่าไหร่นะมันไปเกิดในเวลา สิบแปดนาฬิกาซึ่งมันเป็นช่วง ดีไม่ดีพระอาทิตย์ตกไปแล้วพอถ้าพระอาทิตย์ตกไปแล้วปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดคลาดเราก็มองไม่เห็นนะคลาดสุริยคราสเนี่ยเรามองไม่เห็นจันทรคราสเรามองไม่เห็นเนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะครับยังไงต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมนะขอให้มีโชคไว้ก่อน สิบหก ตุลาเนี่ยขอให้มีโชคมีลาภมีความสำเร็จ ให้ได้ชื่นใจก่อนนะครับมาแล้วจากนั้นคิดอ่านสิ่งใดก็ขอให้เกิดปัญหาใดก็ขอให้แก้ไขไปได้นะครับก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังติดตามเฮงเฮงปังปังรวยๆครับ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ